พี่เขยการบ่มเพาะท่านฟื้นกลับคืนแล้วจริงหรือเหวินหลิงเสวี่ยอกล่าวถามเงียบงันภายใต้บรรยากาศงานเลี้ยง ซูอี้พยักหน้ารับข้าตอนนี้คือขอบเขตรวบรวมลมปราณระดับต้น เหวินหลิงเสวี่ยอเผยดวงตาเบิกกว้างกล่าวคำอย่างประหลาดใจออกจริงหรือนี่ นางไม่ได้พบอีกฝ่ายราวเดือนหนึ่งได้พี่เขยไม่เพียงฟื้นคืนการบ่มเพาะแต่ยังสำเร็จขอบเขตรวบรวมลมปราณแล้ว ข้าทราบอยู่แล้วว่าพี่เขยนั้นยอดเยี่ยมชั่วขณะนี้เหวินหลิงเสวี่ยอหัวเราะออกดวงตาของนางเป็นประกายเผยซึ่งความนับถือจากใจจริง กล่าวได้ถูกต้องแล้วซูอี้ยิ้มตอบรับเช่นกันพร้อมพูดกล่าวกับตัวเอง ทันใดนั้นหนึ่งในเด็กหนุ่มในชุดคลุมพลันลดเสียงลงเผยท่าทีลึกลับได้ยินกันบ้างหรือไม่ว่ามีเรื่องใหญ่แทบฟ้าถล่มเกิดขึ้นเมื่อวันที่ลานฝึกฝนเตาหลอมขจี เกิดอะไรขึ้นที่ลานฝึกฝนเตาหลอมขจีกันหลายคนต่างเกิดความสงสัยเหยียนอวี่เฟิงหรี่ดวงตาเล็กน้อยถ้อยคำกล่าวอย่างเฉยชาได้ยินบิดาข้ากล่าวถึงเมื่อวานนี้เช่นกันผู้ว่าการฉินเหวินเยวียนและบุตรชายฉินเฟิงหาเรื่องต่อผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งสุดท้ายตกตายอย่างอนาถที่ลานฝึกฝนเตาหลอมขจี ทันใดนี้เองที่เสียงฮือฮาปรากฏขึ้นกระทั่งเหวินหลิงเสวี่ยอยังร่วมรับฟังพี่เหยียนผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นคือใครพอบอกให้พวกเราทราบได้หรือไม่เมื่องอหลู่กล่าวถามออดอ้อนใช่แล้วนายน้อยเหยียนข่าวคราวนี้ชวนสะพรึงนักหากท่านไม่กล่าวพวกเราไม่มีทางได้ทราบ สตรีผู้อื่นต่างเร่งรีบเอ่ยคำขึ้นพบเห็นทุกคนสนใจยังตนเองเหยียนอวี่เฟิงจึงยิ้มพร้อมส่ายศีรษะตอบ บอกกล่าวตามตรงเรื่องนี้ร้ายแรงเกินไปกระทั่งบิดาข้ายังทำได้เพียงเงียบปากไม่กล้าเผยแม้ครึ่งคำทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ข้าบอกพวกเจ้าได้ ความสนใจของผู้คนราวถูกกระตุ้นมีเพียงซูอี้ที่เผยท่าทีเฉยชาโดยเอียงจอกเหล้าในมือไปมาพลางรับชม กล่าวกันว่าที่ลานฝึกฝนเตาหลอมขจีเมื่อวานนี้ตัวตนยิ่งใหญ่จากทั้งสี่ตระกูลหลักยังร่วมชมกระทั่งเจ้าสำนักแห่งสำนักดาบชิงเหอยังไปด้วยตนเองเพียงแต่ไม่มีผู้ใดทราบว่าไปทำอะไร เหยียนอวี่เฟิงกล่าวเสียงเบาลดลงบิดาข้าเพียงกล่าวว่าผู้ยิ่งใหญ่ท่านนั้นเยาว์วัยอย่างยิ่งอายุทัดเทียมกับพวกเราทว่าเป็นประหนึ่งเทพเซียนมีพลังสะท้านสะเทือนถึงฟากฟ้า เยาว์วัยเช่นพวกเราผู้คนต่างชะงักงันสีหน้าพวกเขาราวกับไม่คิดเชื่อ ใช่ข้าเพียงได้ยินว่าอีกฝ่ายมีตัวตนอันพิเศษยิ่งข้าเชื่อว่าทุกคนทราบความแข็งแกร่งของนายท่านฉินเหวินเยวียนกันดีแต่ยามคนผู้นั้นสังหารนายท่านฉินเหวินเยวียนกลับไม่มีผู้ใดที่เป็นประจักษ์พยานกล้าปริปาก เด็กหนุ่มในชุดคลุมที่เปิดประเด็นพยักหน้ารับผู้อื่นต่างกระซิบกระซาบข้าลอบได้ยินว่าเจ้าสำนักพ่ายแพ้แก่ผู้ยิ่งใหญ่ยังเยาว์คนนั้นเช่นกันไม่ทราบว่าใช่เรื่องจริงหรือไม่ ได้ยินเช่นนี้กระทั่งเหวินหลิงเสวี่ยอยังชะงักงันไป เหตุใดจึงมีคนผู้หนึ่งที่ยังยาวและชวนสะพรึงเพียงนั้นได้ โอ้คงจะประเสริฐหากข้าได้พบนายท่านผู้ยังเยาว์คนนั้น เทียนเหยาเผยดวงตาเฝ้าฝันเป็นประกายไม่เพียงแต่นางผู้อื่นต่างก็เริ่มจินตนาการแล้วเช่นกัน พี่เขยท่านคิดว่าอีกฝ่ายยังใช่มนุษย์หรือไม่เหวินหลิงเสวี่ยอกระซิบถามข้างใบหูซูอี้ ซูอี้มุมปากของเขากระตุกเล็กน้อยก่อนจะกล่าวคำอย่าได้ฟังข่าวลือจนเกินควรเรื่องราวอาจไม่เกินเลยถึงเพียงนั้น ทันทีเมื่อถ้อยคำเหล่านี้กล่าวออกเหยียนอวี่เฟิงและคณะเกิดไม่พอใจผู้สูญเสียการบ่มเพาะคนหนึ่งพล่างกล่าววาจาอันไร้สาระใดออกมา ซูอี้หมายความคำว่าข่าวลือนั้นคืออะไรหรือเจ้าทราบว่าเมื่อวานเกิดเรื่องใดขึ้นที่ลานฝึกฝนเตาหลอมขจี เด็กหนุ่มผู้เปิดประเด็นเกิดไม่ยินดีถูกต้องแล้วกล่าวบอกให้ทุกคนทราบเป็นไรว่าตรงใดที่ผิดเพี้ยนไป ผู้อื่นช่วยเอ่ยคำพบเห็นเช่นนี้เหยียนอวี่เฟิงเกิดยิ้มอยู่ภายในดวงตาราวหยอกล้อประหนึ่งพบเจอเรื่องขบขัน ตัวเขาได้ตระหนักว่าเหวินหลิงเสวี่ยอกระซิบกระซาบข้างหูซูอี้หลายครั้งความใกล้ชิดเพียงนี้มันทำให้เขาไม่สบายใจ พบเห็นเรื่องราวเฉินจินหลงถึงกับหลังเหนือการผุดปรากฏตัวเขาไม่สนใจอื่นใดคำเร่งร้อนกล่าวขึ้นทุกคนในความเห็นข้าเรื่องนี้ปล่อยไปแล้วการที่พวกเราได้มารวมตัวกันนั้นถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากนักอย่าได้ให้เกิดเรื่องราวไม่ยินดีขึ้นเลย เรื่องราวใดที่ไม่น่ายินดีเมื่องอหลู่กล่าวคำโกรธเกรี้ยวพวกเรากำลังจะได้รับฟังคำของซูอี้นอกจากนี้แล้วด้วยฐานะเช่นพวกเราการสนใจคนขลาดเช่นเขาไม่ใช่น่ายินดีหรือไร นางเลือกชะงักปากทันท่วงทีหากไม่แล้วคงกล่าวคำเศษเดนออกมาแล้วเป็นแน่ ผู้อื่นต่างเห็นพ้องพบเห็นเรื่องราวเฉินจินหลงเกิดกราดเกรี้ยวแทบสำลักเลือดออกนี่ข้ากำลังช่วยพวกเจ้าอยู่ไม่รู้ตัวหรือ กลุ่มคนหน้าโง่พบเห็นสะพานข้ามเมฆหน้ามืดเดินข้ามไปตกตายเกรงว่าถัดจากนี้คงจะมีแต่ต้องคุกเข่าต่อหน้าซูอี้ร้องขอความเมตตา เฉินจินหลงคร้านจะกล่าวคำใดต่อถ้อยคำอันดียากเกลี้ยกล่อมพูดผีอย่าได้โปรดสัตว์โดยไม่คำนึงถึงตนเอง กล่าวเช่นนี้ต่อพี่เขยข้าไม่มากเกินไปหรือเหวินหลิงเสวี่ยอขมวดคิ้วนางเกิดไม่พอใจขึ้นมา พบเห็นเช่นนี้เหยียนอวี่เฟิงก็ไม่คิดสนใจรับชมเรื่องสนุกอีกต่อไปคำเร่งร้อนกล่าวออกเอาละพอได้แล้วทุกคนหยุดกันเท่านี้ ทุกคนยอมปล่อยวางกระนั้นสายตาที่มองซูอี้นั้นยังหยามเหยียด ตัวตนเศษเดนผู้หนึ่งหากไม่มีเหวินหลิงเสวี่ยอเช่นนั้นมีหรือจะสามารถนั่งร่วมกับพวกเขาได้ เพียงพวกเขาไม่กล้าที่จะกล่าวคำออกมาพี่เขยท่านไม่มีโทสะใดหรือเหวินหลิงกล่าวถามเสียงเบาซูอี้ส่ายศีรษะยิ้มตอบครั้งนี้ในเมื่อเป็นสหายร่วมสำนักกับเจ้าเช่นนั้นไม่คิดสนใจเพราะหากเกิดเรื่องราวไม่น่ารับชมคงทำเจ้าอารมณ์ไม่ดี เหวินหลิงเสวี่ยอชะงักก่อนจะเผยยิ้มตอบรับโดยทันที เทียนเหยาผู้อยู่ใกล้เคียงเกิดนึกผิดหวังสำหรับนางแล้วสูญเสียการบ่มเพาะไม่นับเป็นอะไรแต่สำหรับบุรุษเพียงเผชิญกับคำถามแดกดันยังไม่กล้าตอบโต้นับได้ว่าน่าผิดหวังนัก ยิ่งไปกว่านั้นเห็นชัดว่าตนเองอับอายกระนั้นกลับกล่าวบอกว่าเพราะเห็นแก่หน้าเหวินหลิงเสวี่ยอนี่ถือเป็นเรื่องน่าขัน เหมือนว่าไม่ว่าเป็นบุรุษที่ดูดีเพียงใดล้วนแล้วแต่เป็นเช่นนี้ เถียนเหยาลอกถอนหายใจกระทั่งถอยตัวนางออกห่างจากซูอี้โดยไม่รู้ตัว นางชื่นชอบบุรุษที่ดูดีเพียงแต่ไม่ชอบบุรุษที่ภายนอกประหนึ่งหยกทองคำแต่ภายในนั้นเน่าเฟะ 555 ยำกลุ่มคนได้ยินถ้อยคำซูอี้พวกเขาจึงงอดไม่ได้จนหัวเราะ กระทั่งเหยียนอวี่เฟิงยังพูดกล่าวไม่ออกไปครู่หนึ่งและราวกับถึงเวลาแล้วที่จะต้องพูดกล่าวออกตามตรงเสียที เฉินจินหลงเผยสีหน้าแปรเปลี่ยนตัวเขาพลันคิดอยากไปให้พ้นจากที่นี่เสียเดี๋ยวนี้ เรื่องราวครั้งก่อนชวนอัปยศเพียงไปทานอาหารกลับต้องคุกเข่าขอขมาเพื่อร้องขอความเมตตา ใบหน้างดงามของเหวินหลิงเสวี่ยอเผยความเย็นเยือกนางนึกโกรธเคือง แต่แล้วประตูห้องส่วนตัวแห่งนี้พลันถูกขอลักกระเปิดออกบุคคลนามลุงหวงก้าวเดินเข้ามาอย่างนอบน้อมตามหลังคนหนุ่มในชุดหรูหราพร้อมกล่าวคำด้วยรอยยิ้ม ทุกท่านนายน้อยของข้ามาเพื่อชนจอกเหล้าด้วย พบเห็นคนหนุ่มในชุดคลุมหรูหราเหยียนอวี่เฟิงและคณะต่างเร่งรีบลุกขึ้นพร้อมเผยท่าทีนอบน้อมกล่าวคำทักทาย นายน้อยจางถึงกลับมาด้วยตนเองทำข้าปลื้มใจยิ่งนัก เหยียนอวี่เฟิงกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมเผยประกายสดใส อย่างไรแล้วการมาชนจอกเหล้าด้วยตนเองกับผู้อื่นก็ไม่ใช่อะไรที่คนทั่วไปจะสามารถได้รับจากผู้สูงส่ง ผู้อื่นที่นี้ต่างตระหนักได้สายตาจึงมองยังเหยียนอวี่เฟิงด้วยความนับถือ ได้ยินมาว่าโฉมงามอันดับหนึ่งแห่งสำนักดาบชิงเหอมายังคฤหาสน์ดื่มเหมันวันนี้ข้าจึงมาเพื่อรับชม ชายหนุ่มในชุดคลุมหรูหราเผยยิ้มอันอบอุ่นหลังกล่าวถ้อยคำสายตาเขาจึงหยุดมองร่างนั่งที่นั่งอยู่ทางด้านหลัง เหยียนอวี่เฟิงตระหนกพบเห็นสีหน้าเกิดดำมืดถ้อยคำกล่าวเร่งเร้าซูอี้เหตุใดไม่คำนับต่อนายน้อยจังเร่งรีบลุกขึ้น ผู้อื่นต่างแสดงท่าทีไม่ยินดีโคลนที่ไม่อาจรองรับแม้กำแพงเพียงแค่มารยาทพื้นฐานกลับยังไม่ตระหนักทราบ ซูอี้นั่งที่เดิมพร้อมกล่าวคำโอ้แน่ใจหรือว่าต้องการให้ข้าลุกขึ้นคำนับ คนหนุ่มในชุดคลุมหรูหราแข็งค้างนิ้วที่จับจอกเหล้าสั่นเทาความรู้สึกเย็นเยือกโลดแล่นผ่านกระดูกสันหลังตรงยังสมองและจิตวิญญาณทั้งกายประหนึ่งร่วงหล่นสู่ถ้ำน้ำแข็ง เหตุใดชายคนนี้จึงอยู่ที่นี่กระนั้นลุงหวงที่พบเห็นกลับเผยสีหน้าดำมืดถ้อยคำกล่าวออกเย็นเยือกช่างไม่รู้ความ ตัวเจ้าเป็นใครถึงขั้นกล้ากล่าวคำต่อนายน้อยเช่นนี้ประเดี๋ยว พียะชั่วพริบตาคนหนุ่มในชุดคลุมหรูหราพลันตบหน้าลุงหวงอย่างรุนแรง นายน้อยลุงหวงหลั่งเลือดจากปากและจมูกร่างกายแข็งค้างมือปิดใบหน้าอย่างเจ็บปวด ข้าไม่เคยพบเจอสุนัขเฒ่าชราหน้าโง่เช่นเจ้ายังไม่เร่งร้อนขออภัยต่อซูคุณชายซูอีกงั้นหรือ ชายหนุ่มในชุดคลุมหรูหราสบถออกมาใจเขารัวลั่นประหนึ่งพายุพัดผ่านแข้งขาถึงกับอ่อนแรง เรื่องที่ลานฝึกฝนเตาหลอมขจีเมื่อวานนี้ซูอี้ที่มีชัยเหนือมู่ชังถูเหยียบย่ำกองกำลังชุดเกราะรวมถึงกำจัดฉินเหวินเยวียนพ่อลูกมีหรือเขาจะลืมเลือนได้ เขาหรือจะลืมเลือนว่าบิดาตนยังต้องโค้งศีรษะเพื่อขอขมา กระทั่งตัวเขาเองยังต้องคุกเข่ากับโคลนเย็นเยือกและโขกศีรษะ กระนั้นเขาไม่เคยนึกคิดผ่านพ้นเพียงหนึ่งวันจะต้องพบเจออีกฝ่ายที่นี่ คนหนุ่มในชุดคลุมหรูหราย่อมเป็นจางเยี่ยนซิงบุตรแห่งผู้นำตระกูลจาง คุณชายซูสุนัขเฒ่าชราของข้าผู้นี้ไร้ดวงตาหยาบคายและไม่รู้ความหวังว่าท่านจะให้อภัย หลังตบตีจางเยี่ยนซิงเร่งร้อนกล่าวคำขออภัยพร้อมเหงื่อการที่ผุดปรากฏจากหน้าผาก ผู้คนต่างชะงักงันพบเห็นจางเยี่ยนซิงขออภัยถึงเพียงนี้ผู้อื่นกายนิ่งแข็งค้างกระทั่งแทบอ้าปากกรามค้าง นี่มันเรื่องราวใดตัวตนพิกลพิการเช่นซูอี้ที่สูญเสียการบ่มเพาะถึงกับทำบุตรชายทายาทตระกูลจางเคร่งเครียดถึงเพียงนี้ทั้งยังขออภัยอย่างสุดตัวงั้นหรือ บางคนพลันได้ตระหนักว่าเรื่องราวผิดท่ายามนี้สีหน้าเกิดแปรเปลี่ยน เฉินจินหลงจึงเป็นผู้ถอนหายใจโล่งอกเขาทราบอยู่แล้วว่าเรื่องราวเช่นนี้จะเกิดขึ้น เถียนเหยาเกิดเหม่อค้างไปประหนึ่งพบเจอความฝันนางตระหนักได้ดีถึงตัวตนจางเยี่ยนซิงในบรรดาทายาทแห่งมหานครอวินเหอจางเยี่ยนซิงถือเป็นหนึ่งในกลุ่มสุดยอดทายาทผู้สูงศักดิ์อันเยาว์วัย เหยียนอวี่เฟิงและผู้อื่นล้วนไกลห่างเกินเทียบเปรียบได้ กระนั้นตอนนี้บุคคลที่สูงศักดิ์เช่นนั้นกลับขออภัยต่อซูอี้อย่างจริงจังเพียงอึดใจผู้ใดบ้างจะทำใจยอมรับได้ กระทั่งเหวินหลิงเสวี่ยอยังประหลาดใจที่เขยของนางปิดซ่อนความลับเอาไว้เพียงใดกันแน่ ซูอี้นั่งที่ตรงนั้นหันหลังให้จางเยี่ยนซิงพร้อมกล่าวคำเฉยชาคิดชนจอกเล่าอะไรของเจ้าจงทำไป จางเยี่ยนซิงเกิดโล่งอกได้ตระหนักว่าซูอี้ไม่คิดใส่ใจเรื่องราวพิพาทเล็กน้อยเมื่อครู่นี้ เขาเร่งร้อนคว้าเหยือกเหล้าก้าวเดินออกไปพร้อมรินใส่จอกให้ซูอี้ด้วยตนเองและเผยยิ้ม ขอข้าลงโทษทันตนเองโดยการดื่มสามจอกเป็นการขออภัยขอคุณชายซูโปรดรับเอาไว้ สิ้นคำกล่าวจางเยี่ยนซิงพลันดื่มเหล้าสามจอกในรวดเดียวภายใต้สายตาตื่นตะลึงของผู้คน ท่าทีเช่นนี้ประหนึ่งผู้น้อยสร้างความผิดพลาดครั้งใหญ่ต่อหน้าผู้อาวุโส ชั่วขณะนี้ทุกคนค่อยได้ตระหนักว่าเรื่องราวผิดคาดบรรยากาศกลับกลายเป็นประหลาดไป ซูอี้เป็นเพียงผู้เดียวที่ยังนั่ง ทั้งยังเมินเฉยต่อจางเยี่ยนซิง ก่อนจะดึงมือขาวของเหวินหลิงเสวี่ยอเบาค่อยพร้อมกล่าวคำ หลิงเสวี่ยออย่าได้ยืนนิ่งนั่งลงได้แล้ว จางเยี่ยนซิงรีบกล่าวออก ใช่ใช่หลิงเสวี่ยอนั่งลงเถิดทุกคนก็ควรนั่งเช่นกันอย่าทำให้คุณชายซูต้องใส่ใจเพียงเพราะการมาของข้าเลย ประโยคท้ายเขากล่าวเน้นคำ สีหน้าทุกคนแปรเปลี่ยนในหัวรู้สึกสับสนเล็กน้อยก่อนจะนั่งลงทีละคน บรรยากาศหมองหม่นและน่าอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆ จางเยี่ยนซิงไม่ได้นึกใส่ใจเขากำลังไตร่ตรองสุดหัวใจว่าจะดูแลผู้ยิ่งใหญ่อย่างซูอี้อย่างไร เขาหันไปสั่งลุงหวงนำเหล้าวิญญาณมาหนึ่งไหแล้วบอกให้แม่นางฉาจินหันหน้ามาทางหน้าต่างคฤหาสน์เมื่อนางเริ่มบรรเลงกู่เจิง ลุงหวงรีบทำตามคำสั่ง รับชมภาพนี้สีหน้าของทุกคนยิ่งดูซับซ้อน รู้สึกเหมือนสวรรค์กำลังเล่นตลกกับตัวเอง คนพิกลพิการสูญเสียการฝึกฝนกลับทำให้จางเยี่ยนซิง ซึ่งเป็นบุตรของผู้นำตระกูลระดับสูงหวาดเกรงและให้ความเคารพเช่นนี้ได้อย่างไร แต่เป็นเพราะจางเยี่ยนซิงอยู่ตรงหน้าขณะนี้ พวกเขาจึงทำได้เพียงเก็บงำความสงสัยภายในใจและไม่ถ่ายถามออกไปโดยตรง ในเวลานี้ควรพูดให้น้อยลง รับชมจางเยี่ยนซิงจากด้านข้างซูอี้ขมวดคิ้วกล่าวคำ นายน้อยจางตั้งใจอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยหรือ จางเยี่ยนซิงคล้ายกับตื่นจากภวังค์รีบกล่าวตอบทันใด ข้ายังมีสิ่งที่ต้องทำเช่นนั้นไม่รบกวนทุกคนแล้วเชิญคุยกันต่อได้ สิ้นเสียงเขาหันหลังเดินออกไปและปิดประตูห้อง พี่เขยเกิดอะไรขึ้นหรือเหวินหลิงเสวี่ยอถามเสียงเบาดวงตาเผยความใคร่รู้ คนอื่นต่างก็อดไม่ได้ที่จะหันมองซูอี้ เขาคงกังวลว่าจะรบกวนข้า ซูอี้กล่าวอย่างไม่ใส่ใจ รบกวนท่าน เถียนเหยาด้านข้างอดกล่าวคำไม่ได้ว่า แต่เห็นได้ชัดว่า พูดขึ้นเช่นนั้นนางพลันพูดต่อไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเป็นคนพิการ ซูอี้อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เถียนเหยาก้มศีรษะลงด้วยความอับอาย ด้วยเหตุผลบางประการครั้งต้องเผชิญหน้ากับซูอี้หัวใจอันเย่อหยิ่งในตอนแรกกลับเกิดความยับยั้งชั่งใจอย่างไม่อาจอธิบายได้ ทั้งยังหมองเศร้าและสูญเสียมากขึ้นต่อเนื่อง ตอนนั้นเองที่นางเข้าใจได้อย่างคลุมเครือ เมื่อครู่ที่ซูอี้พูดว่าไม่ใส่ใจ นั่นไม่ใช่คำแก้ตัวสำหรับความไร้ความสามารถ แต่เป็นเพราะเขาไม่แยแสสิ่งใดเลยต่างหาก ที่น่าขบขันคือในตอนนั้นนางคิดว่าเขาเป็นเพียงคนขี้ขลาด ทว่าเขาเอาความมั่นใจเหล่านั้นมาจากที่ใด เหตุใดจางเยี่ยนซิงถึงถ่อมตัวขนาดนั้น เถียนเหยาไม่อาจเข้าใจชายหนุ่มด้านข้าง นอกเหนือจากนางเหยียนอวี่เฟิงและคณะต่างก็นึกสงสัย ไม่นานหลังจากนั้นประตูถูกเปิดออก คุณชายซูบิดาข้าขอให้นำเหล้ามาให้ จางเยี่ยนซิงโค้งคำนับอย่างนอบน้อม รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ด้านข้างเขาชายรูปร่างท้วมเล็กน้อยและใบหน้าโปร่งไร้หนวดเคราเขาคือจางจือเหยียนผู้นำตระกูลจาง รับชมการปรากฏตัวของผู้ยิ่งใหญ่ของมหานครอวิงเหอเหยียนอวี่เฟิงและคณะรีบลุกขึ้นราวกับไฟลนก้นหนังศีรษะด้านชาครู่หนึ่ง แต่จางจือเหยียนไม่ได้สนใจพวกเขาเพียงเดินมายืนข้างซูอี้ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้ามือสองประสานคำนับคุณชายซูอยู่ที่นี่ผู้แซ่จางขออภัยที่ไม่ได้ออกมาต้อนรับ ซูอี้ยังคงนั่งนิ่งเพียงมองขึ้นไปแล้วกล่าวออกเพียงเพื่อมาส่งไหเหล้าหรือ จางจือเหยียนตอบรับทันใดเป็นเช่นนั้นสิ้นเสียงเขาสั่งจางเยี่ยนซิงที่ถือไหเหล้าเข้ามาและวางลงบนโต๊ะด้วยตนเองจากนั้นจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าผู้แซ่จางไม่รบกวนคุณชายซูแล้ว เขาจะไม่สังเกตเห็นได้อย่างไรว่าซูอี้ไม่ต้องการพูดสิ่งใดแล้ว จึงรีบออกจากห้องไปพร้อมกับจางเยี่ยนซิงแต่จางจือเหยียนไม่รู้เลยว่าเนื่องจากการมาของเขามันส่งผลกระทบที่ทำให้เหยียนอวี่เฟิงและคณะล้วนชะงักงัน ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงัดซูอี้เปิดไหเหล้าวิญญาณดมกลิ่นเล็กน้อยพลางกล่าวว่าเหล้านี้ไม่เลวเรามาลองกันเถอะ กล่าวเช่นนั้นเขาก็เทลงจอกให้เหวินหลิงเสวี่ยอและตัวเอง เจ้าดื่มด้วยหรือไม่ซูอี้หันมองเถียนเหยา เอ๊ะข้า นี่คือเถียนเหยาคล้ายกับตกใจจนพูดติดขัด ซูอี้ไม่พูดสิ่งใดเพียงรินลงจอกให้นางมาลองเถอะจอกนี้ดื่มให้เจ้าขอบคุณที่ช่วยนำทางให้ข้าวันนี้ เขารินเหล้าและยกจอกดื่มโดยไม่สนใจเหยียนอวี่เฟิงและคณะที่ยืนนิ่งอยู่ที่นั่นราวกับพวกเขาเป็นเพียงอากาศธาตุ สิ่งนี้ทำให้ทุกคนต่างอับอายแต่ไม่มีใครกล้าพูดคำใดออก โดยเฉพาะเฉินจินหลงเขาสาปแช่งอย่างรุนแรงในหัวใจคราวที่แล้วเขาถูกบังคับให้คุกเข่าตลอดทั้งคืนคราวนี้เขายังถูกเมินเฉยราวกับคนโง่เขลา พี่เขยเราไปกันเลยดีไหมเหวินหลิงเสวี่ยอไม่ได้สงบนิ่งเหมือนซูอี้นางพูดถ้อยคำเบา ซูอี้แลเห็นความทุกข์ใจของหญิงสาวในทันใดจึงลุกขึ้นยืนพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มเราไปคุยกันในสถานที่ที่ดีกว่านี้เถอะ เหวินหลิงเสวี่ยอส่งเสียงรับเบาทั้งสองหันหลังเดินจากไป ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีใครกล่าวห้ามหรือส่งเสียงใด ทุกอย่างเงียบสงัดในเวลานี้เถียนเหยาพลันรู้สึกขมขื่นในใจอย่างไม่อาจอธิบายในที่สุดนางก็เข้าใจบางอย่างในสายตาของชายหนุ่มผู้นี้คงรับรู้ได้ว่าเขาและนางแตกต่างกันราวกับสองโลกครั้งพบเจอกันคราแรกเขาก็ไม่คิดใส่ใจอยากพูดคุย ที่น่าขบขันคือซูอี้ทำตัวห่างเหินจากนางโดยไม่ได้คิดสิ่งใดเลยต่างหาก ประหนึ่งทุกสิ่งอย่างบนโลกล้วนไม่มีความหมายเพลงทันใดนั้นจอกเหล้าในมือชายหนุ่มชุดคลุมหรูหราตกกระแทกพื้นจนแตกเข้าโพล่งออกมาทันใดหรือว่าเขาจะเป็นชายหนุ่มที่ปลิดปลงท่านฉินเหวินเยวียน ประโยคเดียวทุกคนล้วนตกตะลึงในตอนแรกหลังสูดหายใจเข้าลึกท่าทีพลันแปรเปลี่ยน เป็นไปไม่ได้ใครจะไม่รู้บ้างว่าซูอี้กลายเป็นคนพิการ เมื่องอหลู่อดที่จะกล่าวออกไม่ได้คนพิการคนพิการที่ไหนจะทำให้นายน้อยจางก้มหัวได้แล้วทำให้ผู้นำตระกูลจางออกมาพบด้วยตนเองได้อย่างไร เจ้าไม่เห็นหรือว่าซูอี้นั่งเฉยอยู่ที่เดิมตั้งแต่ต้นจนจบ ชายหนุ่มชุดคลุมหรูหรากล่าวออกด้วยใบหน้าดูน่าเกลียดผู้นำตระกูลจางถึงกับก้มศีรษะให้ในมหานครอวินเหอใครกันจะสามารถแข็งแกร่งถึงขนาดนั้น มันต้องเป็นเขาแน่ทุกคนชะงักงันอีกครั้งนั่นก็หมายความว่าคนที่พวกเขานั่งด้วยตั้งแต่แรกก็คือชายหนุ่มที่เพิ่งสังหารฉินเหวินเยวียนและบุตรชายเมื่อวานนี้ทั้งยังเอาชนะเจ้าสำนักของพวกเขาเองมู่ชางถู เมื่องอหลู่หวนนึกถึงคราที่เยาะเย้ยซูอี้วิญญาณของนางแทบหลุดออกจากร่างรู้สึกคล้ายกับเพิ่งเดินผ่านประตูนรก แม้แต่เฉินจินหลงกอดไม่ได้ที่จะตกใจกับข้อเท็จจริงนี้หัวใจเต้นรุนแรงหากเป็นไปได้นับจากนี้เขาขอไม่พบเจอกับคนสกุลซูอีก ในเวลานี้ประตูห้องส่วนตัวก็ถูกเปิดออกก่อนที่จางเยี่ยนซิงจะเดินตรงเข้ามาด้วยสีหน้ามัวหมอง กวาดสายตามองฝูงชนถ้อยคำเย็นชากล่าวออกเหยียนอวี่เฟิงคุกเข่าลงให้ข้าเดี๋ยวนี้ นายน้อยจางนี่สีหน้าเหยียนอวี่เฟิงแปรเปลี่ยนทันใด ยังไม่คุกเข่าอีกจางเยี่ยนซิงกล่าวคำเคร่งขรึมตุบเหยียนอวี่เฟิงคุกเข่าลงอย่างรวดเร็วเมื่องอหลู่ด้านข้างรีบอธิบายด้วยน้ำเสียงสั่นเทานายน้อยจางมันไม่ใช่ความผิดของศิษย์พี่เหยียน เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุกเข่าลงให้ข้าซะ ดวงตาของจางเยี่ยนซิงดูร้ายคล้ายกับสัตว์ร้ายกระหายเลือด เมื่องอหลู่ตกใจมากจนทรุดตัวลงพื้นโดยไม่ทันได้มองดูว่ามีคราบน้ำอยู่บนพื้นที่นางนั่ง คนอื่นล้วนปิดปากสนิทหากใครบังอาจแพร่งพรายสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยจางเยี่ยนซิงสัญญาว่าจะทำให้มันตกตายโดยไม่มีหลุมศพให้ฝัง หลังสูดหายใจเข้าลึกจางเยี่ยนซิงหยิบไหเหล้าวิญญาณบนโต๊ะแล้วหันหลังจากไป เหล้านี้เดิมมอบแก่ซูอี้แม้เขาจะจากไปแล้วแต่เจ้าพวกนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ลิ้มลอง หากพวกนั้นไม่นำซูอี้เข้ามาเขาจะต้องเผยความหวาดกลัวแบบนี้ได้อย่างไร ภายในห้องส่วนตัวทุกคนตะลึงงันจนใบหน้าถอดสีในเวลานี้ณแท่นสูงนอกหน้าต่างคฤหาสน์แว่วเสียงกูเจิงบรรเลงลำนำคู่เป็ดแมนดารินทำนองเหล่านั้นช่างมีชีวิตชีวาและเปี่ยมล้นเสน่หา ทว่าภายในหน้าต่างคฤหาสน์กลับอัดแน่นด้วยบรรยากาศน่าสังเวช ภายนอกคฤหาสน์ดื่มเหมันเหวินหลิงเสวี่ยอมีท่าทีลังเลกล่าวคำออกซูอี้ยิ้มกล่าวเจ้ากลับบ้านกับข้าหากมีคำถามใดข้าจะตอบทุกสิ่งอย่าง เหวินหลิงเสวี่ยอพยักหน้ารับก่อนถามด้วยความสงสัยบ้านหรือ ที่พักอาศัยชั่วคราวซูอี้ตอบอย่างไม่ใส่ใจ ขณะที่กำลังกล่าวต่อฉับพลันก็มีคนจากคฤหาสน์ดื่มเหมันมาหา คุณชายซูโปรดรอก่อน เป็นสตรีมัดมวยผมพร้อมปิ่นนกหงไฟ คิ้วโค้งโก่งเหมือนพระจันทร์เสี้ยว ดวงตาดำขลับแวววาวผิวบอบบางราวกับเป่าแผ่วเบาก็สามารถทำลาย มองดูแล้วรู้ได้ว่าเป็นหญิงสาวอายุราว20 ปีเท่านั้น ทว่ากลับมีเสน่ห์เหลือล้นจนน่าตกตะลึง มีสิ่งใด คิ้วสองของซูอี้ขมวดเข้าหากันอย่างไม่เข้าใจ ผู้ที่มาก็คือฉาจิน เป็นนางโลมที่องค์ชายหกโจวจือหลีหลงไหลตอนที่อยู่บนเรือโดยสาร ในวันแรกที่มาถึงมหานครอวินเหอ สตรีนางนี้ได้เข้าหาเพื่อสนทนาก่อน นับว่าครานี้ควรเป็นการพบเจอครั้งที่สองของพวกเขา ความระแวดระวังปรากฏออกอย่างชัดเจนในสายตาเหวินหลิงเสวี่ยอ หาได้มีสิ่งใดข้าเพิ่งได้ยินว่านายน้อยมาที่งานเลี้ยงด้วย จึงวางแผนหาโอกาสดื่มอวยพรไม่ได้นึกคิดว่านายน้อยจะออกมาก่อนเวลาอันควร ชาจินเผยท่าทีมีความสุขริมฝีปากยกยิ้มเสียงไพเราะนุ่มนวลราวออกจากขลุ่ย พี่เขยนางเป็นใครหรือเหวินหลิงเสวี่ยอดไม่ได้ที่จะถาม สัญชาตญาณโดยกำเนิดของหญิงสาวบอกนางว่าสตรีนางนี้คล้ายกับมีแผนร้ายต่อพี่เขย ซูอี้กล่าวตอบเฉยเมย สตรีนางหนึ่งไม่รู้ที่มาที่ไป คำพูดแสนธรรมดาแต่หยาบคายอย่างยิ่ง ชาจินชะงักงันครู่หนึ่งทว่ายังคงยิ้มออกพลางกล่าวว่า คุณชายซูนี่ไม่ใช่สถานที่เหมาะสมจะพูดคุย ข้าจะไปยังบ้านของท่านในคืนนี้ หวังว่าท่านจะไม่ปล่อยให้ข้าต้องรออยู่นอกประตู สิ้นเสียงนางเผยยิ้มและโค้งคำนับเล็กน้อย แล้วจึงหันหลังกลับไปยังคฤหาสน์ดื่มเหมัน พี่เขยเพียงข้าเห็นสตรีนางนี้ก็รู้ได้ทันทีว่าคดในข้องอในกระดูกเหวินหลิงเสวี่ยอพึมพำไม่คาดคิดมาก่อนสายตาของเหวินหลิงเสวี่ยอตอนนี้จะเฉียบคมจนน่าทึ่ง ซูอี้ยกนิ้วโป้งกล่าวชม นางเป็นตัวปัญหาอย่างแท้จริงเมื่อครู่ข้าหลบซ่อนตัวไม่ทันหากนางกล้ามาในคืนนี้สัญญาว่าข้าจะไม่เปิดประตูให้ เหวินหลิงเสวี่ยอหัวเราะคล้องแขนซูอี้กล่าวออกอย่างมีความหวัง ไปเถอะพาข้าไปเยี่ยมชมบ้านของท่าน บรรยากาศของเด็กสาววัยเยาว์จางหาย ลมหายใจละเอียดอ่อนกลับกลายเป็นเปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์อันพร่างพราว ดูสง่างามมากขึ้น แต่นางยังคงชอบคล้องแขนซูอี้เหมือนเมื่อก่อน โดยไม่สนใจเลยว่าความสนิทสนมเช่นนี้มักนำไปสู่ความเข้าใจผิดของผู้พบเห็น ส่วนซูอี้นั้นไม่สนใจอยู่แล้วเมื่อใดกันที่ซูเสวียนจอวินต้องใส่ใจกับสายตาของผู้คน เดินอาบแสงแดดอบอุ่นภายใต้ผืนฟ้าอวนกลิ่นหอมเจือจางจากร่างกายหญิงสาว ทำให้เขาอารมณ์ดีตามไปด้วยขณะปรากฏรอยยิ้มบนริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว หลังจากการกลับชาติมาเกิดนี้หากใครสักคนจะสามารถทำให้เขาจดจำตัวตนของซูอี้ไว้ในใจ คนผู้นั้นจะต้องเป็นเหวินหลิงเสวี่ยอแน่นอน